หนูซื้ออะไรมาครับ
ช็อกโกแลต
อะไรอ่ะ อะไรช็อกโกแลตอ่ะ น้ำปั่นเหรอ
ไม่ได้น้ำบอก
น้ำไม่ใช่น้ำเปล่า พี่สูงสูงแล้ว พี่ป้ายเดินมาแล้วค่ะ ซื้อน้ำมาแล้ว
เจ็บเจ็บ แค่ลิงน้อยเป็นลิงใหญ่ ลิงน้อย แม่ขึ้นแค่นี้เจ็บกว่าแม็กแล้ว
โอ้โห
เจ็บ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 
ลอลิงไต่ราวมากเลย
เจ็บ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  เจ็บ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 
สุดยอด
มานะ
สุดยอดเลย
เจ็บเจ็บ เจ็บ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 
โอ้เจี๊ยบเจี๊ยบคืออะไรลูก
เป็นเสียงของลิง
เอาเป็นเสียงของลิงเหรอ
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเป็นเสียงของลิง เจี๊ยบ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 
ไม่ใช่เจี๊ยบนะลูกเขาเรียกว่าเจี๊ยก
ถ้าพูดไม่ชัดนะแม่
มันคือไม่ชัดเหรอ
เจี๊ยบ
กี้ระวังตกนะลูกกี้ระวังตก